วาบ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับเรานะครับ <laughs> ช่อง พลายทรัพย์มงคลสีดอโดโดครับวันนี้ เสนอวิถีชีวิตชาวบ้านแบบดั้งเดิม แต่คนสมัยใหม่ทำนะครับ ดูครับ อายุไม่ถึงยี่สิบท่านทั้งนั้นครับอ้อๆครับ แต่วิถีชีวิตนี้ไม่ต่ำกว่าร้อยปีมาแล้วครับคือไถนากับควายครับ <laughs> เนี่ยครับ หอบไปแล้วคนหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ ควายก็ควายใหม่นะครับฝึกเอานะครับ คนก็คนใหม่นะครับ นี่ครับ ผลงานวันนี้ครับมีทั้งหมดอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าแปลงนะครับ ตรงนี้เราจะปลูกหญ้าเพงโกล่านะครับเพื่อให้สัตว์นะครับ ห้าแปลงนะครับ ดูครับ คิดถึง <laughs> คุณค่าเม็ดข้าว สมัยแต่ก่อนเลยครับกว่าจะได้ข้าวมาแต่ละเม็ดนี่มันลำบากขนาดไหนครับ ไม่เชื่อต้องลองครับอยู่ที่นี่ครับ ลมลุกคลุกคลานครับ พ่อแม่เราสมัยแต่ก่อนก็น่าจะลำบากกว่าเราเยอะครับ เอาละครับ <laughs> วันนี้นะครับอยู่กับเจ้าเลมโบ้ครับเลมโบ้ครับ ควายเผือก เพศผู้นะครับ อายุประมาณสี่ปีนะครับ จะมาโชว์ความสามารถไถนา ไถเสร็จแล้วก็คลาดนะครับตอนนี้คลาด ไม่รู้ว่าควายควายเหนื่อยหรือคนเหนื่อยครับ <laughs> เอาเอาละครับ ดูครับสุดยอดครับ ต้องจูงสองคนนะครับเพราะว่าควายใหม่ครับไม่เป็นนะครับ ควายใหม่ไม่เป็นนะครับ เอา เอาดึงไว้ว่ะดึงไว้ดึงดึงดึงแรงครับแรงโอ้แรงจริงครับเครื่องเทอร์โบครับ <laughs> เครื่องเทอร์โบครับโอ้แรงจริงๆครับ เอาเร็วลูกแล้วอีกสักสามสี่รอบเองเอาดูครับ แรงจริงครับ แลมโบ้ครับ เฮ้ยครับ เอาดึงครับดึงดึงไม่อยู่ครับแลมโบ้แรงแล้วครับ นี่ก็เป็นไถเสร็จแล้วก็เป็นขั้นตอนคาดนะครับจะเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ แปลงนี้นะครับ ใช้เวลาประมาณ สามวันครับ วันละชั่วโมง <laughs> วันละหนึ่งชั่วโมงนะครับ
เอาเรียบร้อย ใส่บูทนะ
พัดไปช่วย คนละรอบครับ กว่าจะได้ครับล้มลุกคลุกคลานกันทุกคนครับ
เก่งเลยอีก
ผานหักครับ สลับตัวแล้วครับ นี่ครับไอ้หนุ่มลายมังกรครับไปแล้ว ควายไล่ผิดควายจะไล่ผิดไหมครับเอาแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วใครจะวิ่งทันควายควายจะวิ่งทันวัวหรือวัวจะวิ่งทันควายเอาอีกแล้ววิ่งแล้วครับโอ้ อันนี้ไม่ใช่การวิ่งเก่งควายนะครับเร็วเร็วเร็วโอ้ โอ้นะครับ ครับ นี่เพื่อเป็นการสาธิตในการทำงานนะครับคือเราอยากรู้ว่าการทำนาเป็นยังไงนะครับเราก็ลองใช้ควายลองดูนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ <laughs> ลองทุกคนครับ สี่ห้าหกคนนี่เหนื่อยหมดครับ นั่งหอบครับมีทั้งหมดหนึ่งสอง สามสี่ห้าแปลงนะครับห้าแปลง เร็วๆอีกสองรอบ สองสามรอบก็พอแล้ว ดูครับ นี่ครับลองไปแล้วหนึ่งท่านครับ นักเรียนมสอง น้องพัดของเรา <laughs> ดูครับ ผมก็ โดนไปแล้วครับลงเหมือนกันครับดูครับสภาพครับเนื้อตัวครับ ลงกันทุกคนครับ รู้รสชาติทุกคนครับในการทำนาครับผม ดูนะครับ แหล่งหญ้าของเรานะครับ ดูสิครับ ไปครับไปดูแลมโบ้ต่อครับ เอาแลมโบ้ไป ไปแล้วครับแลมโบ้เครื่องแรง แลมโบ้เครื่องแรงครับ โอ้ครับ
นี่ท่านนาใหญ่นี่ เดี๋ยวจะเดินตามหลังตีเปล่า
เอาไม่ล้มไม่ได้ครับต้องล้มเดี๋ยวก็ว่าล้มเอา
น้ำลาดลาดมันหน่อยพี่ น้ำเหยียกอะพี่น้ำเหยียกอะ
หม้อน้ำตัน หม้อน้ำตันครับ <laughs> เครื่องเครื่องร้อนหม้อน้ำตันครับเติมหม้อน้ำก่อนครับโอ้โหแลมโบ้เติมน้ำแล้วครับพี่น้อง เติมน้ำครับ สงสัยจบงานนี้ต้องผ่าเครื่องครับ ฝาสูบโกงแน่นอนครับ แต่เครื่องก็ยังแรงอยู่ครับแลมโบ้ของเรา เอาเอาเอาเร็วเร็ว เอาอีกรอบหนึ่งพอแล้วไป พอแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ลุยต่อครับ
เอาไม้ตีข้างหลังไม่ได้หรอ ตีมันไปไหม
ไปรอบเดียวพอแล้ว เอาเอาเอา เอาดึงไว้ดิ เอ็มเอ็มลงไปเอ็ม ไม่หลุดแล้วแลมโบ้ดื้อมากครับ
ไปต่อ
ไปพัดไปอยู่ฝั่งนู้น
มึงจะผิดกูอีกนะ
ไม่คุยล็อกเฮียอยู่ห่างๆมัน
ก็ โอเค นี่แหละครับวิถีชีวิต การทำนาแบบโบราณครับลองดูครับ ทำการปลูกหญ้าให้สัตว์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นม้าแพะกวาง หรือทางช้างก็กินได้ครับเพงโกล่าครับ
ไปจะโบ
เร็ว อ่า
<laughs>
เฮ้ยยกยกเลยยกเลยยกยก ยับยับ
ล้มแล้วครับ <coughs> จบไปนี้นะครับชอบ กดติดตามครับ อย่ากด subscribe พวกเราด้วยนะครับสวัสดีครับ